ซื้อตั๋วล่วงหน้า Fantastic Four ในระบบปกติทุกที่นั่ง มีสิทธิ์แลกรับโปสการ์ด 1 ชิ้นต่อ 1 ที่นั่ง เฉพาะที่ Major Cineplex 25 สาขาที่ร่วมรายการ IMAX First Fan Screening ซื้อบัตรชมภาพยนตร์รอบแรกในวันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคมนี้ รอบ 8 โมงเช้าที่ Paragon Cineplex และ Major รัชโยธิน ทุกที่นั่งรับทันที Exclusive Poster Collectible Card และ Exclusive Poster รวม 3 ชิ้นทันทีเมื่อซื้อผ่าน MJ และ M Plus ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ และรอบ 1 ทุ่มครึ่งวันที่ 24 25 กรกฎาคมนี้ในระบบ IMAX รับ Exclusive Poster 2 ใบ และ Collectible Card 1 อันเมื่อซื้อผ่าน MJ และ M Plus นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ IMAX ทุกสาขาทั้ง 7 ที่เลยนะครับ และขอฝากเซ็ตป๊อปคอร์นนะครับ กับยูสุ Bag Combo Set ราคาเริ่มต้น 320 บาท ประกอบด้วยน้ำอัดลม 1 แก้ว ป๊อปคอร์น 1 กล่อง เครื่องดื่มบอสและไส้กรอกนะครับ และช่องทางออนไลน์ครับ กับ Shopee Food 2+2 ต่อนะครับผม มีเริ่มต้น 149 บาท และ 199 บาทนะครับ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Food นะครับ